เส้นทางเกียรติศักดิ์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเส้นทางเกียรติศักดิ์รายการที่นำเสนอเกี่ยวกับเกียรติภูมิสุภาพบุรุษเตรียมทหาร การที่จะเป็นนายตำรวจที่ดีครับต้องเริ่มต้นจากสถาบันการศึกษาที่ดี เส้นทางของการเป็นตำรวจชั้นสัญญาบัตรนั้น นักเรียนเตรียมทหารที่จบการศึกษาจากโรงเรียนเตรียมทหาร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศกองบัญชาการกองทัพไทย ที่ได้เลือกเหล่าตำรวจ จะต้องเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนนายร้อยตำรวจ เพื่อความพร้อมในการเป็นนายตำรวจที่ดีในอนาคต วันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับโรงเรียนนายร้อยตำรวจให้มากยิ่งขึ้นครับ
โรงเรียนนายร้อยตำรวจสถาบันการศึกษาระดับอุดมศึกษาหลักของชาติที่ให้การศึกษาเฉพาะด้านวิชาตำรวจซึ่งมีความสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยยึดหลักการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 3 ด้านคือ Head Heart Home ซึ่งหมายถึงการเป็นสถาบันศึกษาที่สร้างคนเก่งสร้างคนดีและสร้างความสุขให้แก่นักเรียนนายร้อยตำรวจทุกคนเพื่อให้ผู้เรียนนั้นเติบโตเป็นบุคลากรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มีความพร้อมทั้งทางด้านทักษะและยุทธวิธีตำรวจและยังเป็นผู้ที่มีความเป็นเลิศในวิชาตำรวจและการบังคับใช้กฎหมายยึดมั่นคุณธรรมมีจรรยาบรรณและเป็นสากลตามวิสัยทัศน์ของสถาบันนั่นเองครับ
โรงเรียนนายร้อยตำรวจ เป็นสถาบันอุดมศึกษา เพียงแห่งเดียวของสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ ตั้งมาปีนี้เป็นปีที่ 117 ปรัชญายังไม่เคยเปลี่ยน คือการผลิตนายตำรวจสัญญาบัตร ที่มีความรู้ทางด้านกฎหมาย และวิชาชีพตำรวจ ในการไปเป็น นายตำรวจชั้นสัญญาบัตรเพื่อดูแลพี่น้องประชาชน และปฏิบัติหน้าที่ตามที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้มอบหมายครับ
นักเรียนนายร้อยตำรวจที่จบการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยตำรวจจะต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้บังคับใช้กฎหมายในหน่วยงานต่างๆต้องเผชิญกับปัญหาสังคมและปัญหาอาชญากรรมรูปแบบใหม่ที่มีความสลับซับซ้อนและมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วทำให้การช่วยเหลือประชาชนและการแก้ไขปัญหาต่างๆนั้นต้องอาศัยความรู้และทักษะรอบด้านซึ่งโรงเรียนนายร้อยตำรวจก็ได้มีการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาให้มีความทันสมัยและสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมอยู่เสมอและมุ่งเน้นการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมโดยเฉพาะการสร้างคุณลักษณะที่ดีคือความมุ่งมั่นกล้าตัดสินใจ การทำงานเป็นทีม การให้เกียรติและให้ความไว้วางใจ ตลอดจนการปกครองผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยการกระจายอำนาจและการกำกับดูแล โดยนักเรียนนายร้อยตำรวจทุกคนนั้นจะยึดมั่นหลักสำคัญข้อหนึ่งคือ การลงมือทำทันที ซึ่งถือเป็นปัจจัยที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ ในการที่จะก้าวขึ้นไปสู่การเป็นผู้บังคับบัญชาที่ดีต่อไปครับ
ในการผลิตนักเรียนนายร้อยตำรวจซึ่งอาจจะแตกต่างจากเหล่าทัพอื่น เนื่องจากงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลความปลอดภัย การดูแลอาชญากรรม แล้วก็เรื่องของสภาพของความเรียบร้อยในบ้านเมืองเนี่ยมันมีเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอดนักเรียนนายร้อยตำรวจที่จะจบไปเนี่ยจะมีคุณสมบัติที่สำคัญ5ประการ ประการที่1ครับเขาต้องมีความรู้เชี่ยวชาญทางด้านวิชาการกฎหมายการบังคับใช้กฎหมายทุกประเภทที่ตำรวจ ต้องดูแลอยู่ ประการที่2ครับต้องมีความรู้ด้านวิชาการตำรวจอันที่3คือเรื่องของยุทธวิธีครับคุณธรรมจริยธรรมและการทำงานร่วมกับผู้อื่นวิทยาศาสตร์การกีฬา ดังนั้นคุณลักษณะที่สำคัญของนักเรียนนายร้อยตำรวจยุคใหม่นั้น5อันต้องอยู่ด้วยกันต้องรู้ทั้งกฎหมายวิชาการตำรวจวิชาชีพตำรวจมีคุณธรรมและก็ร่างกายต้องสามารถดูแลคนอื่นได้ครับ
คุณผู้ชมครับ โรงเรียนนายร้อยตำรวจเป็นสถาบันที่สอนวิชาชีพตำรวจอย่างแท้จริง มุ่งเน้นความเชี่ยวชาญด้านการใช้กฎหมาย และวิชาตำรวจ รวมถึงปลูกฝังทักษะคุณธรรมจริยธรรม ในด้านอาชีพตำรวจ เพื่อให้พร้อมไปปฏิบัติหน้าที่ตามสายงานอย่างมีประสิทธิภาพ รวมถึงปกป้องประชาชนเสียสละเพื่อส่วนรวม ซึ่งปัจจุบันครับการฝึกของโรงเรียนนายร้อยตำรวจนั้น ได้พัฒนาการฝึกให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น ด้วยการเข้าถึงประชาชนให้เข้ากับตำรวจยุคใหม่ นั่นก็คือยุค 4.0 จะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ
นักเรียนนายร้อยตำรวจนั้นเหมือนกับนักเรียนเหล่าทัพอื่นๆ ทั้งบกเรืออากาศ เราสำเร็จการศึกษาแล้วนั้นบรรจุเป็นข้าราชการตำรวจทุกนาย ถ้าสำเร็จหลักสูตรหลัก นะครับเราเรียนหลักสูตรได้ปริญญา4 ปี ปัจจุบันเนี้ย จะมีการปรับซึ่งนักเรียนรุ่นใหม่ปีหนึ่งจะดีกว่าขึ้นกว่าเดิม รุ่นปัจจุบันนี้กำลังจบปริญญา4 ปีได้ปริญญารัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตตำรวจ นะครับหรือรปบตร นะครับแล้วจะไปเรียนเพิ่มเติมอีก1 ปีเป็นปีที่5เนี่ยได้ใบประกอบวิชาชีพสอบสวนใน3 ปีแรกเขาจะถูกแต่งตั้งไปเป็นพนักงานสอบสวนในสถานีตำรวจก่อนนะครับบวกกับการได้เรียนปีที่5เนี่ยเป็น4 ปี เขามีคุณสมบัติเป็นพนักงานสอบสวนในสถานีตำรวจทั่วประเทศเลยเมื่อครบ4 ปีแล้วเนี่ยเขาสามารถที่จะขอสมัครใจหมุนเวียนไปทำหน้าที่อื่นของตำรวจได้อีกทุกคนต้องเรียนรู้การเป็นพนักงานสอบสวนก่อน4 ปี แล้วไปอยู่ที่อื่นต่อได้ถ้าอยากเป็นตำรวจคือให้มาด้วยความรักก่อน อย่ามาเพราะความเกลียด อย่ามาเพราะความรู้สึกว่าเท่ประการที่2ถ้ารักแล้วมาแล้ว ตัดสินใจถูกไหมต้องตอบว่าถูก1,000,000%แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้น ต้องมาด้วยความรักในอาชีพนี้ก่อน และรักที่จะดูแลพี่น้องประชาชน
หลักสูตรการเรียนการสอนหลักของสถาบันแห่งนี้ ซึ่งเรียกว่าหลักสูตรนักเรียนนายร้อยตำรวจ นอกจากจะมุ่งเน้นการปูพื้นฐานวิชากฎหมาย และการเสริมสร้างความรู้ทางด้านเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาใช้ในการสืบสวนสอบสวนให้มากยิ่งขึ้นแล้วนะครับ ก็จะต้องมีการฝึกแบบตำรวจ ยุทธวิธีตำรวจ การฝึกยิงปืนและการต่อสู้ป้องกันตัว ซึ่งอยู่ในหลักสูตรการศึกษาที่เข้มข้น นอกจากนี้ผู้เรียนจะได้มีโอกาสไปฝึกปฏิบัติงานจริงในสถานีตำรวจ และการฝึกเพื่อสัมผัสกับปัญหาในชุมชนต่างๆ ในช่วงปิดภาคเรียนของแต่ละชั้นปีอีกด้วยครับ ซึ่งผู้ที่สำเร็จการศึกษาจะมีวุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี รัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิต และได้รับพระราชทานยศร้อยตำรวจตรี ในการเข้ารับราชการในสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
สำหรับแรงบันดาลใจนะครับ อย่างที่หนึ่งเลยก็คือบิดามารดาครับ คือผมต้องการทำให้พ่อแม่ภาคภูมิใจในตัวผมครับ อย่างที่สองที่เป็นสำคัญ คือตอนที่ผมเรียนอยู่นั้น ผมก็ได้มีโอกาสไป ช่วยเหลือสังคม ไปดูแลสังคม ซึ่งผมได้เห็นคนที่ลำบาก คนที่ด้อยโอกาสมากกว่าผม ผมตั้งใจไว้ว่า หากผม มีโอกาสได้กลับไปตอบแทน ได้กลับไปช่วยเหลือ กลับไปแบ่งปันสิ่งที่ดีๆ หรือความสามารถที่ผมมี ผมก็จะกลับไปช่วยเหลือพวกคนเหล่านั้นครับ
สำหรับแรงบันดาลใจของผมก็คือ การที่ผมต้องการที่จะแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองครับ เพราะเมื่อเข้ามาเรียนที่นี่ครับเราจะได้รับเงินเดือน เราสามารถที่จะแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง ที่จะต้องส่งเสียเลี้ยงดูเราได้ครับ แล้วก็เมื่อเราเรียนที่นี่ครับเราจะมีความรู้ในเรื่องของกฎหมาย และวิชาชีพตำรวจครับ การที่เรามีความรู้ในเรื่องของกฎหมายเนี่ยครับ เพราะว่ากฎหมาย เป็นสิ่งที่สำคัญครับ การที่เราจะอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับ ต้องใช้กฎหมายเป็นพื้นฐานครับ
ตลอดระยะเวลาที่ศึกษาอยู่ณโรงเรียนนายร้อยตำรวจ นักเรียนนายร้อยตำรวจทุกคนนั้น จะต้องจดจำและเรียนรู้ความหมายที่แท้จริงของคำขวัญที่ว่า เกียรติศักดิ์ รักวินัย วิจัยกรณี ขันติอุตสาหะ ซึ่งเป็นกุศโลบายในการสร้างพื้นฐานความเข้าใจให้กับนักเรียนนายร้อยตำรวจ ได้สัมผัสกับประสบการณ์ในการเป็นทั้งผู้ใต้บังคับบัญชา และการเป็นผู้บังคับบัญชา ซึ่งเมื่อจบการศึกษาไม่ว่าพวกเขาเหล่านี้จะเติบโตอยู่ในหน่วยราชการใด ก็จะเป็นนายตำรวจผู้ที่มีความพร้อมทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ คุณธรรม จริยธรรม มีความเป็นผู้นำ และยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพตำรวจ และเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายที่พร้อมอุทิศตน เพื่อบรรเทาปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน และร่วมกับหน่วยงานความมั่นคง ปกป้องอธิปไตยของชาติ ให้รอดพ้นจากภัยคุกคามทุกรูปแบบครับ
คุณผู้ชมครับตำรวจยุคใหม่นั้นไม่จำเป็นต้องจับผู้ร้ายเพียงอย่างเดียว แต่ต้องตอบโจทย์ของสังคมปัจจุบัน เพื่อให้การทำงานของตำรวจในกระบวนการยุติธรรมนั้น มีคุณภาพ รู้ทันเทคโนโลยีก้าวล้ำเท่าทันอาชญากรรมทุกรูปแบบทั้งในปัจจุบันและในอนาคต ที่สำคัญครับตำรวจยังต้องเป็นที่พึ่งและคอยช่วยเหลือประชาชนอีกด้วย และนี่ก็เป็นทั้งหมดของรายการเส้นทางกิตติศักดิ์ที่พวกเราตั้งใจนำเสนอให้คุณผู้ชมได้รู้จักโรงเรียนเตรียมทหารมากยิ่งขึ้น พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
เส้นทางเกียรติศักดิ์